สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ มาคลายความสงสัยของทุกคนเนาะ
อืม
ว่าเราเป็นอะไรกัน เป็นแฟนกันเหรอ
เป็นแฟน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะคะ
เราเป็นแฟนกันเหรอ
เราเป็นแฝดเอ้าไม่ใช่แฝดค่ะห่างกันตั้ง
สองปี
สองปีสี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
ใช่นะคะ สองปี
สองหรือสามนี่แหละประมาณนั้นไปคิดเอา
ก็คลายข้อสงสัยเนาะ ไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง
ก็เหมือนอยู่นะ
อืม ก็สำหรับคนที่สงสัยเนาะว่าเป็นมีคนบอกว่าเดี๋ยวก็เป็นแฟน เดี๋ยวก็เป็นพี่สาว
อืม
ก็คลายข้อสงสัยเนาะ พี่สาวนะคะ
ใช่
แล้วก็มีเขาเขาเขาถามอย่างนะว่า มีมีน้อง
มีน้องสาว
มีน้อง มีน้องสาวหนึ่งคนนะคะ
ปิดพุง
สำหรับคนที่ถามว่านามสกุลเดียวกันมีกี่คน จะคนนะห้าบ่
อืมห้าคน
ห้าคนนามสกุลต่างคนหนึ่งเนาะ ก็หกคนนะคะ
อืม
มีผู้ชายผู้เดียวเลยเนาะที่เหลือผู้หญิงเบิดอะ <laughs>
ใช่
ก็แม่เดียวกันก็มีแค่สามพี่น้องนะคะ
สามพี่น้องพ่อเดียวกันมีสองพี่น้องสองคนเลย
ใช่ค่ะ
พ่อแม่เดียวกัน ท้องเดียวกัน
ใช่
ออกคนมาออกมาคนละเทื่อ
เมนเขาถีบจะออก
เออ ถึงได้เป็นพี่
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็อีหยังก็ เรื่องรถเนาะ เรื่องรถก็
เขาจะ
คันคันเก่าเป็นของพี่ คันใหม่เป็นของน้องนะคะ
น่าจะเข้าใจกันแล้วนะ
เข้าใจแล้วเนาะ คลายข้อสงสัย ก็บ่มีหยังหลาย
อืมคำถามจาก เอฟ ซี เขาถามอะไรมามั่ง
ไปเอาโทรศัพท์มาเปิดเบิ่ง
โอเค
ไป ก็อยู่สองพี่น้องนะคะ แล้วก็แม่ ถามว่าอยู่อยู่จังหวัดอะไรตีเอ่ย บ้านเกิดอยู่นครพนมนะคะ แต่ตอนนี้อาศัยอยู่โคราชเนาะ โคราชบ้านเองนะคะ
คือกระเทยเถอะวะ
จังหวะ
เป็นผู้หญิงแท้
ก็บ้านเกิด บ้านเกิดอยู่นครพนมอยู่อำเภอเมืองนะคะ เขาถามว่าเขาเป็นคนลาวบ่ ลาวไหม ครึ่งไหม
ๆ ก็พ่อใหญ่เป็นคนลาวพ่ออุ้ยอ่ะ
อืม
เขาเอิ้นหยัง
เขาก็เอิ้นครึ่งตัวเนาะ
ตาบอก
เออเพราะตา
ตาหรือเออ ตา ตาเป็นคนลาว
ตา ตาเป็นคนลาว
ลาวแท้ๆ
ใช่
แต่แม่กับพ่อเป็นคนไทย
ก็อยู่ ไอ้ไอ้หยังก็บ่ต้องบ่ต้องบอกว่าลาวดอก มันเวิร์นพระบาทเขาก็ฮู้แล้วแหละก็ลาวเกือบเบิดบาทบ่แม่นบ่
บ่มีคนไทย คนลาวมีน้อย
ก็อยู่บ้านเวิร์นพระบาทนะคะ พระบาทเวิร์นปลา
ไม่ใช่สาวบ้านเวิร์นสาวภูกระแตสาวบ้านห้อมสาวบ้านนาหัวบ่อ
หิน ใช่แล้วนะคะ เรียนก็เรียนนะโฮบอนะคะ
อืม แต่นั้นเป็นบ้านยาย
ใครก็สงสัย ใช่ ติดริมแม่น้ำโขง
เป็นอะไรดอก คือกระเทยวะ
จังหวะ วันนี้มัดผม
ทำไมเธอสวยคนเดียว
พี่กับน้องไม่เหมือนกันตรงไหนเอาปากกามาวง
ได้ว่าคลิปใด
คลิปตกปลาครับ ก็สำหรับคนที่ถามเข้ามาเขาถามเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าคนที่ถามเข้ามาว่าอยู่ไหนอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้คืออยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วรถพ่วงเขารถพ่วงจะอยู่ไสเกาะ
อยู่เกาหลีสอง
จังหวัดเถอะ
ฉะเชิงเทรากับปราจีน
ตามนั้นนะคะ แล่นแล่นอย่างก็แล่นเล็กด้วยเนาะ วิ่งเหล็กค่ะ แล่นเหล็ก
อะไรวะฮะเดี๋ยว
นี่นี่เอาในอันนี้ก็ได้ ไอในคลิปไอนี่นะไอสะพาน สะพานนี่ ปิดแล้วก็คอมเมนต์ มีรถเป็นส่วนตัว
อืม
คำถาม คำถามหลายคำถามบอกให้ถามกันเข้ามา มีคนอยากให้เฮ็ดหยังนะ
ให้หยัง
ไอหยังก็จักในคอมเมนต์เลย
ก็ต้องไปเบิ่งในคลิปอันที่ให้ถาม
เออ จะลองเข้าไปวิดีโอ
เราก็ไม่เชี่ยวชาญนะ เราไม่ใช่นัก YouTube
ใช่แล้ว เราไม่เชี่ยวชาญ
เธอเป็นนัก YouTube เต็มโต
เขาบอกเขามันมีคำถามหนึ่งถามมาว่าพี่กับน้องสายบรรทุกมีใบขับขี่กันทุกคนไหม
ก็มีอยู่นะ
มีทุกคนนะคะ ประเภทเดียวกัน
ฉันทำก่อนเธอหนึ่งปีมั้ง
เอาก็จะอายุเกินค่อยเนาะ พี่สาวอายุยี่สิบสามปีนะคะ ส่วนแคทอายุยี่สิบเอ็ดปีเนาะ จะสูงเท่าใด
ห้าสิบเก้า
พี่สูงห้าสิบเก้า น้องสูงหกสิบนะคะ <laughs> น้ำหนักเท่าใด
น้ำหนักตอนนี้ลดลงแล้วเหลือสี่สิบแปด
สี่สิบแปดกับห้า ห้าสิบห้านะคะ ก็พี่สาวเลี้ยงดีอยู่ดีนะคะบ่ต้องสืบอ้วนเพราะหยัง กินดีอยู่ดี
ปล่อยตัวหนักมาก แต่ว่าถามทำไมไม่แต่งตัวโป๊
อ๋อ พี่หนูเคยแต่งตัวอย่างนั้นไหม
เออ เขาไม่ชอบแต่งตัวโป๊นะคะทุกคน
สำหรับทุกคน
เขาชอบแต่งตัวธรรมดา ธรรมดา นานๆทีจะเห็นนะคะ ตอนก่อนจะดังก็ไม่ค่อยแต่ง
นี่แหละค่ะ ถามได้เลย คนที่บอกว่าโชว์นู่นโชว์นี่ใช่ไหม ค่อยตั้งแต่น้อยจนใหญ่ค่อยเคยใส่โซ่บ่
อืม แต่เราอะแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วเราชอบ เราร้อน
อืม ถามพี่สาวได้เลยนะคะ เพราะว่าแคทเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วนะคะ
อืม ใส่เสื้อยืด เกงยีน ขาสั้น ไม่ใส่เลย
ใช่แล้วสำหรับคนที่บอกว่าโชว์ไม่น่าแหละเอออะไรนะ ในในคอมเมนต์นึงเขาบอกว่าไม่น่าแหละแต่งตัวโป๊พี่หนูเคยแต่งตัวโป๊ไหม
อืม ก็จะมีแต่งบ้างนะ พออยู่กับรถพ่วงก็แบบแอบอยากแต่งตัวโป๊หน่อยก็แบบ
อืมขืนใจน้องไหมล่ะ
บ่ค่อยชิน
ประมาณนั้นนะคะ
ฉันไม่อยากเว้าไทยเลย
ไอ้อีหยังก็ ไอ้ตั้งเขาบอกว่าอีหยังก็ตั้งแต่ตั้งแต่ออกมา
อืม
ทำไมแต่งตัวโทรมมันเป็นปกติของคอยอยู่แล้วเด้อเนาะ
ก็ไม่โทรมนะแต่ว่าเขาดูอ้วนขึ้นเฉยๆ
อืม
แต่นี่ขาวขึ้นมากเลยนะคะ
ไม่
ขาวกว่าจากเดิม
ไม่หมายถึงเขาบอกว่าการแต่งตัว
อืม เยอะเลยใสขึ้นดีขึ้น
เขาบอกว่า เฮาเฮาบ่ใส่เสื้อคือเก่าแหม
ก็เขาชอบแบบนี้อยู่แล้ว
นะคะ
ธรรมดา
ตามนั้นค่ะ
ปกติเขาไม่ค่อยชอบโชว์
ใช่แล้ว
นานๆจะใส่ อันโซ่เนี่ยก็ไปส่งเจเจเด้อ
<laughs>
รู้จักส่งเจเจไหม
รู้จักซ่องเจเจไหม
เออ
ประมาณนั้นนะคะเฮากับที่เย็นๆพัดลมมีบ่เปิดนะคะเบิ่งเนี่ยพากันนั่ง
เออเธอไปเปิดพัดลม มันฮ้อนอยู่เดี๋ยวนี้
กะฮ้อน
ก็อย่าดอก
ก็ใครสงสัยอะไรทักโอ้ถามเข้ามากันได้ในโอ้ถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้
นะ
ได้ยัง
ไหนวะ
เยอะ
เดี๋ยวหาคำถามที่สิตอบได้
ไม่เหมือนกันตรงไหนอ่ะ จุบสิ จุบสิถ่ายคลิปแล้ว
แดงจึงครึ่งวะเนี่ย เติ้นมึงเนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วแฟนกันค่ะเป็นแฟนค่ะ
เว้าสีเว้าเสียงม่วงแสดงว่าเขายังให้เว้าภาษาลาวได้
เมน
บ่แม่นลาวดิ
ภาษาบ้านเฮา
หน้ากลมเขาบอกว่าหน้ากลมทำไมหน้ากลม
อ้วนค่ะ
เออคำถามคำคำถาม
อ้าวเดี๋ยวเด้อไปถอดเล็กมาเดี๋ยว <laughs> พ่อใจหีดเลยครับ
อ่าเขาหน้าเหมือนพ่อ
แค่หน้าเหมือนพ่อนะคะมองอีกมุมนึงก็เหมือนแม่นะคะ
แต่เราทำไมไม่เหมือนใครเลย
ลูกพ่อกับแม่
คือโบวี่บอกว่า
แม่อุ้ยเถอะ
นะ
อืมยายยายยังอยู่นะคะตาเสียแล้ว
หน้าบาน ก็ไม่บานนะ แต่ชอบเอาผมมาปิด
อันนี้ทั้งกลมทั้งบานเลยบ่
อย่าให้ขี้กระสิวมันขึ้นนะเลยเอามาปิด
นี่นี่ก็สิวขึ้น
เออ
ขึ้นจริงนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ถ้าใครสงสัยหยังก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวสิ
ยังหาคำตอบบ่ได้เลย
มาตอบคำถามเถอะ
เออคำถาม
เพราะว่ามันเกินแล้วนะคะ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้ามีอะไรก็สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากถามอยากให้เฮ็ดหยังส่งเขาอยากให้เราเฮ็ดหยัง
อืม
อืมสำหรับ เอฟ ซี อยากให้แคทกับพี่สาวทำอะไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านนะคะ อยากให้ทำอะไรก็เม้นมา
แล้วก็รักษาแข้ว
รักษาเขี้ยวนะคะ ไปผ่าเขี้ยวคุดมาคนละข้างนะคะ
เออยังบวมอยู่เลย
อันนี้ก็หายบวมแล้วนะคะจักมือละ
อาอาทิตย์หนึ่งเต็ม
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมือไปตัดไหมซีมารีวิวคลินิกให้เบิ่งนี่ถ้าเขาให้รีวิวนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้
บ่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 
หรือเอายังไง
เออ
หรือว่าอยากให้แคทกับพี่สาวเฮ็ดหยังนะคะ อยากให้ทำอะไรทำกับข้าวหรือทำอะไรเม้นมานะคะ เดี๋ยว
แต่ขับรถช่วงนี้ เอ้ย
เขาเออขับรถ
รถสิแล้วแล้วรถสิแล้ว
ขับรถเขาบอกว่าอีหยังก็ขับรถเดี๋ยวรอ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 ขึ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวไปขับให้เบิ่งนะคะ ทั้งสองเอ้ยน้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะคะ อยากให้เฮ็ดหยังก็คอมเมนต์มาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่สาวด้วยนะคะ ชื่อ
หนึ่งสิงหาวงคาวง
ตามนั้นนะคะ พิมพ์แค่นามสกุลมันก็จะขึ้นอยู่ดอกค่ะใช่แล้วนามสกุลเดียวกันกับแคทนะคะ
ใช่นามสกุลเดียวกัน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ
ชื่อเป็นอะไรกับผมก่อน <laughs>
สาวแคทพ่วงซิ่งแล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ จุ๊บก่อน